คอนเสิร์ตกันเราก็ไม่ได้ไลฟ์ไงเพราะคิดว่าเออน่าจะแบบ ไม่มีคนเข้ามาดูน่าจะไปดูคอนเสิร์ตกันหมด พรุ่งนี้เล่นที่อุทัยค่ะอุทัยธานีวัดอะไรไม่รู้ดูแค่จังหวัดเฉยๆรู้แค่ว่าเออพรุ่งนี้เล่นอ่า อุทัยมะรืนปทุมอีกวันหนึ่งเล่นธรรมกาใกล้บ้านฉันอยากเล่นธรรมกาทุกวันเลยได้ไหม <laughs> แต่คนที่อยู่ปทุมหรืออยุธยาอะไรเงี้ยดีนะอย่างบ้านมาอยู่อยุธยาดีนะเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดที่ไปงานเราไม่ไกล หรือเราต้องเก็บตังค์หาตังค์ซื้อบ้านอยู่แถว อยุธยาดีไหมอะโอ้ยไม่เอาไม่เอาอยุธยาน้ำท่วม
ไม่พูดถึงก็สบายนะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พูดถึงเอาเสื้อมานั่งเลยว่าสบายเลยนะพูดถึงนะ
เมื่อก่อนหนูมานั่งถ่ายรูปอยู่
หนูเห็น
เสื้อมานั่งเล่นอะไร
หนูกลัวมากเลยพวกน้ำท่วมอะไรเงี้ย
แต่เมื่อก่อนยังไม่ทำขนาดนี้น้องไปไหนอะ น้องอะ อ๋อนู่นนู่น
แต่อยุธยาคือจุดศูนย์กลางจริงๆนะ คือแบบว่า
เนี่ยแล้วก็ดูเด็กเล่นน้องเล่นน้ำ
อยุธยาบรรยากาศดีใช่แต่ว่าหนูกลัวน้ำท่วมอ่ะมันจะมีบางที่ที่น้ำท่วมอ่ะ
ก็รู้ว่ามันมันเปิดร้านเปิดนี่เฉยๆแม่ค้าเยอะ
วันนี้วันวันจันทร์ โยน้ำเร็วเกียว
ทุกคนฝากมาต่อใช้มาลัยมาสะสมมาลัยให้หญิงพรุ่งนี้กันนะให้หญิงกับยิว
เดี๋ยวจะมาอีกมาเล่นน้ำ
อ่าพรุ่งนี้เล่นไก่ด้วยแล้วก็มีงานอีกแค่สามวันเองแล้วก็จะหยุดหกวันเลย
วันนี้น้ำ
ก็ฝากทุกคน อ่าส่งกำลังใจให้กันก่อนนะคะฝากเมตตาด้วยนะคะก่อนจะหยุดหกวัน
ใครให้แบบซี่อยู่อ่ะ ไอ้อยู่อ่ะอยู่กินของใครพี่
เครียดมากเลยอ่ะหกวันอ่ะ หนูจะทำอะไรดีอ่ะหนูจะไลฟ์
คิดว่าโดนยาซ่า
ขายของเอาอะไรมาขายดีอ่ะ ไม่มีอะไรขายอ่ะ เล่นที่บ้านโป่ง มาบ้านโป่งสวนสนุกบ้านโป่ง
น่าอยู่ใกล้บ้านตรงนี้หนูจะเอาแม่ดุนใส่รถมานั่งเล่น
หนูจะทำอะไรกินดีอ่ะหกวันอ่ะ
ไปไหนมีแม่หนูไม่ห่วง
ไลฟ์ร้องเพลงเหรอไลฟ์ร้องเพลง จะมีใครเข้ามาดูไหมอ่ะ ชุดนอนหมดแล้วถ้าชุดนอนหนูต้องไปนู่นต้องไปประตูน้ำแล้วก็ต้องต้องลงทุนอีกอ่ะ แล้วหนูเห็นว่าเออช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ ไม่ได้ลงทุน คือตอนนั้นน่ะมีตังลงทุนเงี้ยแบบมันลงทุนทีก็แบบหลักหมื่นอ่ะหนูลงทุนทีหลักหมื่นเลยนะ อืมมันหยุดหลายวันเกินนะถ้าหนูไลฟ์ร้องเพลงทุกคนจะเข้ามาให้กำลังใจกันไหมอ่ะหกวันเนี่ย อ๋อไลฟ์เก็บเล็กผสมน้อยได้ได้ได้ขอบคุณพี่นันนะคะ
มาแล้วยัง
ถ้าหนูไลฟ์ร้องเพลงก็ฝากทุกคน
แล้วอะไร
เข้ามาเมตตาด้วยนะต้องหกวัน
สามสิบมีหนังสือแค่ไหม
ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากแบบว่าเออ
นี่
ไลฟ์ร้องเพลง ที่ช่วงที่หยุดหกวันอ่ะก็ฝากทุกคน เมตตาหญิงกับยิวด้วยนะคะเดี๋ยวอาจจะแบบเออหญิงอาจจะแบบร้องเพลงให้ยิวไปเป็นแดนเซอร์แล้วก็ฟังยิวร้องมั่งอะไรเงี้ยพี่กุ้งสวัสดีค่ะ
พี่ ลองเลย
ป้าว่าอย่ามาม่าให้ ไอคนไม่สวย
ฝากทุกคนมาต่อใช้มาอะไรให้กันนะตอนนี้มีมาหนึ่งแดงแล้วนะทุกคน มีมาหนึ่งแดงแล้ว
ทำนะ
อ่าหนูมีบ้านสองที่เหรอลูก มีที่เดียว
ข้าวตัวเองก็น่ากินนะหนูกินเมื่อกี้นี่แหละ
มีที่เดียวมีแค่กาญจนบุรีที่เดียวค่ะ
ไอ้ อยากกินก็ว่าอร่อย
มามาเล่นเล่นดีกว่า